ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawtom Channel กันนะครับผมนะนะครับวันนี้เรากลับมาในส่วนของคอนเทนต์นะครับที่ถึงขั้นที่แบบว่ามีคนทักมาในแชทเพจผมเลยนะครับในส่วนของคอนเทนต์นี้นะครับถือว่าคุณผู้ชมเนี่ยลงทุนมากเลยครับที่ทักมาผมเนี่ยขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับที่แบบว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อันนี้นะครับซึ่งคอนเทนต์อันนี้นะครับผมต้องใช้เวลารวบรวมข้อมูลค่อนข้างจะใช้เวลานานหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ข้อมูลผมยังไม่นิ่งแต่ว่าโอเคพอที่จะอธิบายให้คุณผู้ชมทราบนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะนั่นก็คือในส่วนของฉายานั่นเองนะครับฉายาก็ง่ายๆครับคุณผู้ชมกดตัว C ครับหรือว่า My Info นะครับกดปั๊บแล้วก็มาที่ฉายาครับเนี่ยครับฉายามันจะมีทั้งหมด3หน้านะครับ3หน้านะครับมันก็จะมีแต่ละฉายาแต่ละฉายาก็มันก็ไม่เหมือนกันนะครับทีเนี้ยฉายาแต่ละฉายาเนี่ยมันช่วยอะไรได้ มันช่วยอะไรได้ก็อย่างเช่นเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นเนี่ย newcomer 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 ไหมก็จะเห็นส่วนใหญ่ newcomer แซน newborn นะครับแซน newborn ถ้าอ่านผิดอ่านถูกยังไงขอไปนะครับผมนะ newcomer ส่วนใหญ่จะเป็น newcomer นะครับผมนะโอเคส่วนใหญ่เป็น newcomer newbie newbie นะครับซึ่งแต่ละฉายาเนี่ยมันให้ผลนะให้มัน status อะไรบ้างและก็วิธีการทำแต่ละ status ว่าทำฉายาแต่ละฉายาเนี่ยมันทำกันยังไงนะครับก็ง่ายๆครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมแค่เดินนะครับเดินมาหามนุษย์หัวลำโพงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเซิร์ฟนี้คนเยอะนะครับขออนุญาตไปเซิร์ฟที่มันแบบคนน้อยๆหน่อยแล้วกันนะครับผมโอเคอันนี้น้อยอยู่นะครับโอเคนะครับมาที่มนุษย์หัวลำโพงครับแล้วก็กด space bar ใส่เขาเลยนะครับแล้วก็มาคำว่า challenge mission นะครับ challenge mission ก็จะมีในส่วนของ chap 1นะครับ chap 1นะครับก็คือ1หาประสบการณ์นะครับซึ่งพอเรากดไปแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมี stage 4 stage ครับให้เราได้แบบว่าทำภารกิจทำ quest นั่นเองก็คือนั่นเนี่ย KO นะครับ KO ก็คือให้เรานะครับให้เรา KO เป้าหมายนะครับให้เรา KO เป้าหมายเนี่ยทั้งหมด 1,000 ครั้งนะครับซึ่งตอนนี้ผมทำไปทั้งหมด749 KO ก็คือในส่วนของการต่อยให้อีกฝ่ายตายนะครับก็ง่ายๆแค่นี้นะครับทำให้ครบ 1,000 รอบนะครับใช้ได้ตั้งแต่โหมด PVP แล้วก็ในส่วนของโหมด Arcade นะครับไม่ว่าเราจะไปเล่นในโหมด PVP ปกติหรือว่าเรามาลงดันเนี่ยถ้าเราต่อยครบจนถึง 1,000 ตัวเอาง่ายๆฆ่าอีกฝ่ายจนถึง 1,000 ตัวครับใช้คำแบบนี้เลยเราก็จะได้ในส่วนของฉายา Newbie นะครับแต่ว่าเราต้องทำมาทั้งหมด4 stage ถึงเราจะได้ในส่วนของฉายา Newbie นะครับ Newbie คือฉายาเนี่ยมันบวกอะไรนะครับ Newbie เนี่ยมันจะบวกในส่วนของเราจะได้ค่า SP เพิ่มขึ้นอีก 30 หน่วยนะครับ SP ก็คือในส่วนของเกรดท่าไม่ตายครับผมนะเกรดท่าไม่ตายตรงนี้นะครับเราก็จะได้เพิ่มอีก 30 นะครับก็ถ้าเราฆ่าได้นะเราจะได้เพิ่มอีก 30 นะครับเหมาะกับใครเหมาะกับพวกที่แบบว่าเน้นคิวเน้นลงดันนะครับก็เน้นต่อยตบตีนะครับก็จะได้ในส่วนของ SP นะครับแต่ส่วนใหญ่คนก็ไม่ค่อยใส่กันหรอกผมไม่ค่อยเห็นคนก็ใส่ Newbie เท่าไหร่เห็นน้อยมากอะ Newbie เพราะนั้นอันเนี้ยจะไม่ค่อยได้แต่ง่ายๆครับการทำฉายานี้ก็คือเราจะต้องฆ่าอีกฝ่ายนะครับก็แต่ละ stage นะครับก็ฆ่าเท่าไหร่ก็ลองดูนะครับเนี่ยไหม100บวก200เป็น300บวก500เป็น800บวก1,000เป็น 1,800 นะครับเราต้องจัดการสังหารเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาเขตว่าอะไรเนี่ย 1,800 ตัวนะครับถึงจะได้ครบทั้ง4 stage นะครับอันนี้ในส่วนของฉายา Newbie นะครับผมนะผมขอแค่ chap หนึ่งก่อนนะครับผมนะส่วนใหญ่ chap หนึ่งเนาะต่อไป down นะครับ down นะครับ down ก็คือการที่เราน็อกดาวน์อีกฝ่ายก็คือการทำให้อีกฝ่ายติด stun นั่นเองนะครับการทำให้อีกฝ่ายติด stun นะครับก็รวมๆนะครับผมไม่ค่อยให้อีกฝ่ายติด stun ครับเน้นตบต่อยเน้นตบต่อยตีๆครับคืออีกฝ่ายติด stun ก็คืออีกฝ่ายลงไปนอนกองกับพื้นนะครับนั่นแหละครับคือการติด stun นะครับซึ่งผมไม่ค่อยติด stun หรอกคิดดูว่าผมเล่นมาตั้งนานนะครับผมทั้งที่แซมโบ้มันมีท่าเตะล่างที่อีกฝ่ายติด stun ชัวร์แน่นอน 100% นะครับผมก็ยังไม่เตะนะครับเหลือเชื่อเลยนะครับผมก็ไม่เตะง่ายๆโอเคนะครับผมนะก็ถ้าทำครบแล้วนะครับเราก็จะได้ในส่วนของฉายา Ground Sleep Ground Sleep นะครับก็ Ground Sleep เนี่ยมันเป็นฉายาบวกอะไรนะครับเนี่ยครับ Ground Sleep ก็จะได้ในส่วนของ Super Attack Hit Ability อีก 3% นะครับก็ง่ายๆคือ Skill Ability ก็คือการโจมตี Q W E นะครับก็จะแรงขึ้นนะครับเป็นในส่วนของการโจมตีนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีผลก็ใครที่แบบว่าลงดันใครที่ลงดันเนี่ยใส่ฉายานี้ไปอ่ะดีแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเพิ่มความแรงของ skill E ของเราด้วยถือว่าดีครับต่อไปนะครับ Arcane Success นะครับ Arcane Success เนี่ยเป็นฉายาที่ผมกำลังทำอยู่นะครับเหลืออีก3รอบนะครับถึงผมได้Newcomer Newcomer นะครับก็ Newcomer ก็เอามาเท่าไหร่อ่ะ5 20อะไรนะ50ก็20 35 35บวกกับ30ก็65นะครับ65ครั้งที่เราต้องลงดันนะครับต้องลงดัน65ครั้งนะครับก็จะได้ในส่วนของฉายา Newcomer Newcomer เนี่ยคือฉายาในการบวกก็คือบวกเงินนะครับอีก 2% โอ้ใครที่ลงดันแล้วต้องการหาเงินเนี่ยฉายานี้ถือเป็นฉายาที่ดีนะครับเอาไว้ทำการหาเงินได้นะครับหรือว่าไม่จำเป็นต้องเอาไว้ลงดันก็ได้เราไปเล่นในปกติเนี่ย PVP ปกติเนี่ยเราก็ได้เงินเพิ่มขึ้นนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับถ้าใครเป็นสายลงดันเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นฉายาที่ดีมากๆเลยนะครับผมนะเราขอไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับต่อไป Arcane Party ครับง่ายๆครับเราต้องจับปาร์ตี้กับเพื่อนครับเราต้องมีปาร์ตี้แล้วก็ลงดันนะครับเราต้องมีปาร์ตี้นะครับง่ายๆต้องมีปาร์ตี้ลงดันอยู่แล้วนะครับผมนะให้มันครบทั้งหมดนะครับอันนี้10อันนี้20 30อันนี้30 60อันนี้บวกอีก50ก็110นะครับ110เพื่อเราจะได้ฉายา Party Enjoy นะครับเพื่อเราจะได้ฉายานี้นะครับเรามาดูฉายานี้ฉายานี้ก็จะได้ EXP นะครับได้ EXP 2% ถ้าใครแบบว่าอยากได้ EXP นะครับก็โอเคใส่ฉายานี้หรือว่าใครต้องการได้เงินก็ใส่ฉายา Newcomer นะครับผมนะอันนี้มันก็ช่วยได้นะครับผมโอเคต่อไปมันเป็นฉายาก็คือในส่วนของ PVP item นะครับ PVP item เนี่ยเราก็จะก็ง่ายๆครับอยู่ในโหมด PVP เนี่ยเราใช้ item นะครับแค่นั้นเองใช้ item ในโหมด PVP ครับก็อย่างน้อยก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะนะครับ10โอ้โห10 20 30 30 30แล้วมึงโดดไป50เลยหรือว่าโอ้โห80 80บวก100ก็โอ้โห180บ้าไปแล้วเนี่ยก็ได้ในส่วนของแซนนิวบอลนะครับโอ้โหแสดงว่าคนเมื่อกี้เนี่ยเล่น PVP บ่อยมากเลยอยู่ไหนละไอแซนนิวบอลเนี่ยอยู่ไหนได้อยู่ไหนไปไหนละไปไหนละไปไหนแล้วแซนนิวบอลเมื่อกี้เห็นแวบๆอ่ะอ๋ออยู่เซิร์ฟนู้นโทษทีนะครับถือว่าคนได้ฉายานี้แสดงว่าเล่น PVP บ่อยนะครับผมนะโอเคครับในส่วนของแซนนิวบอลนะครับก็จะได้ในส่วนของค่าพลังโจมตีบวกอีก 1% นะครับก็ง่ายๆครับ stack โจมตีของเราเนี่ยตรงเนี้ยมันจะบวกเพิ่มอีก 1% นะครับถือว่าเยอะไหม เยอะพอสมควรนะครับ บวกดีกว่าไม่บวกนะครับผมย้ำอีกทีนะครับว่าบวกดีกว่าไม่บวกนะครับ ก็เอาไปอย่างน้อยมันเป็นฉายาที่เอาไว้ช่วยตัวเราได้นะครับ ก็เอาไว้เถอะครับคุณผู้ชมนะครับฉายาไหนที่คุณผู้ชมทำแล้ว คุณผู้ชมก็มาดู stat แต่ละ stat ดูครับว่ามันต้องใช้ประมาณไหนนะครับสุดท้ายนั่นก็คือในส่วนของ PVP Team นะครับ PVP Team นี่คือเราก็เข้าไปเล่นในส่วนของโหมด PVP แค่นั้นเองครับไม่มีนะครับจะเป็นโหมด PVP ปกติหรือว่าจะเป็นโหมด PVP ทั่วไปก็แล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะไปเล่นกันนะครับผมนะแต่ว่าต้องลงไอ้ที่กูไม่เคยเล่นเลยเหรอว่าโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยขอโทษทีครับ PVP Team ก็คือ PVP Team PVP Team ครับไม่มีในส่วนของไอเทมนะครับถ้าใครได้เล่นจนถึง PVP Team นะครับเล่น PVP Team เนี่ยครบทุกด่านเลยครับก็คือ 20 50 70 70 100 100 กับ 200เท่าไหร่แล้วว่าโอเค 370 นะครับ 370เนี่ยที่เราต้องลงไปนะครับทีมปกตินะ PVP ปกตินะไม่ใช่แบบ PVP ที่มีไอเทมนะอันนั้นไม่นับนะครับผมนะนับแค่ PVP ที่มันไม่มีไอเทมนะครับผมนะถือว่าได้ฉายาในส่วนของ Team Fighter นะครับฉายา Team Fighter เนี่ยบวกอะไรก็มาดูกันนะคุณผู้ชมนะ Team Fighter เนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของบวกในส่วนของ ability def นะครับก็ง่ายๆครับ stack def นะครับเราก็จะมากขึ้น stack ป้องกันเนี่ยเราเพิ่มขึ้นนะครับก็มันเป็นฉายาพื้นฐานนะครับที่อยู่แถวบนนะครับ chap 1นะครับส่วนในส่วนของ chap ล่างเนี่ยคุณผู้ชมต้องไปดูกันอีกทีนะครับก็เนี่ยทำ combo ในโหมด PVP นะครับก็คือ combo ก็อย่างเช่นตบต่อยตบตีอะไรเนี่ยตบต่อยตบตีเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่ามันต้องผ่านด้านบนก่อนอะดิประเด็นมันต้องผ่านด้านบนก่อนถึงจะทำได้ไหมคุณผู้ชมเนี่ยซึ่งฉายาด้านล่างเนี่ยถือว่าดีนะครับคุณผู้ชมมาดูนะครับฉายาด้านล่างเนี่ยดีมากเลยครับเนี่ย Fantastic Fighter เนี่ยโอ้บวก super attack ตั้ง 30% ไอ้กาวสลีบวกแค่ 3%ไอ้นี่บวกตั้ง 30 โอ้ถือว่าเยอะนะครับอันเนี้ยน่าสนใจ อันนี้ก็ได้ในส่วนของ mana เพิ่มขึ้นอีกถ้าเราฆ่าได้โอ้ดีเลย อันนี้ก็ได้ใน 10ก็เราถ้าเรา combo ติด combo ติดไม่ว่า 10 20 30เนี่ยเรา combo ติดเนี่ยเราจะได้ HP เพิ่มขึ้นสำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายตบตีไม่ได้ยัด E เยอะๆไม่ได้แบบใช้ mana เยอะไม่ได้กดขวดฟ้าอะไรเยอะๆเนี่ยการตบต่อยเนี่ยก็สามารถได้ mana เพิ่มขึ้นได้ถือว่าดีมากเลยโอ้ Superman Power ก็ได้ในส่วนของ grip นะครับเมื่อเราทำ grip attack ว่าเราใช้ skill จับได้เราได้ส่วน SP เพิ่มขึ้นอีก 80 โอ้โห ดูฉายาแต่ละฉายาดีงั้นนี่ Bullet Docket นะครับ ก็ได้ในส่วนของดูดิ 80%มากขึ้นในอีเวนต์นะครับ ก็ง่ายๆก็คือการหลบหลีก การหลบหลีก การหลบหลีกนะครับผมนะ อันนี้โอ้โห Technician Technical Fighter นะครับ ก็ได้ในส่วนของ Critical อีก 30%นะครับ เมื่อเราทำ Double Attack ได้ครับ โอ้โห ถือว่าดีด้วยนะ อันนี้ก็บวกในส่วนของทีม Attack แล้วก็ทีม Attack โอ้โห เยอะนะสติโอ้โห ดูดิ อันนี้ก็บวกในส่วนของ Hit Ability ทะลุ def นะครับ ก็เหมือนเป็นเจาะเกราะนะครับ อันนี้เหมือนเป็นเจาะเกราะเลยเมื่อก่อนชอบกันเหลือเกินนะครับ อันเนี้ยที่คนเขาชอบใส่กันเยอะนะครับสมัยก่อน อันนี้คือสิ่งที่คนเขาชอบใส่กันเยอะนะครับสมัยก่อนเลยนะครับ by X by X Surpriser นะครับ อันเนี้ยที่คนชอบใส่ก็คือมันลบ def ไป 1%แต่มันได้ในส่วนของ Attack Attack เพิ่มขึ้นอีก 6%อันเนี้ยใครที่เล่นสมัยก่อนอ่ะจะชอบใส่อันนี้ประจำนะครับสำหรับมือใหม่นะส่วนใหญ่ก็จะใช้ประจำนะถ้าไม่มีแบบฉายาอื่นมาอะไรนะครับเอาแต่อันนี้ก็คือเน้น def แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะเมื่อก่อนอ่ะเขาจะใส่แค่2ฉายาครับก็คือเมื่อก่อนมันเน้น PVP นะครับมันไม่ได้เล่นลงดันมากมายนะครับผมเน้น PVP ครับก็จะส่วนใหญ่จะใส่อันนี้นะครับเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้ลบอะไรเลยนะครับก็ได้ทั้ง def ได้ทั้ง Attack นะครับอย่างละ4อย่างละ3นะครับถือว่าโอเคนะอันนี้ก็บวกในส่วนของทีม Attack Defense นะครับเพิ่มขึ้นอีก 4%ก็คือถ้าเราโดนทีมเนี่ยเราก็จะโดนเบาขึ้นนะครับอะไรเนี่ย Lonely Love Fighter นะครับอันนี้ก็ได้ในส่วนของทีมอ๋ออันนี้ Attack ได้ def เพิ่มขึ้น def เพิ่มขึ้นโอ้โหถือว่าพอสมควรนะอันนี้ก็ได้ในส่วนของ 30% เพิ่มขึ้น อันนี้ 40% เลยเหรอโอ้โหโคตรถึกนะครับบอกไว้เลยโคตรถึกอันนี้นะครับ no white speed นะครับเราจะวิ่งในเมืองเพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับ rookie speed วิ่งในเมืองเพิ่มขึ้นอีก 10% ครับมี mania speed วิ่งในเมืองเพิ่มขึ้นอีก 15% ครับ missile speed นะครับก็วิ่งในเมืองเพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับ zombie killer นะครับโหมดซอมบี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับอันนี้เราได้ในส่วนของไม่ใช่เลือดเพิ่มอีก 1,500 แล้วก็ attack เพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับเฉพาะในโหมดซอมบี้เท่านั้นนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็บวกในส่วนของ 1,500 เลือดนะครับก็ในโหมดซอมบี้นะครับ King of Zombie อันนี้ก็เป็นโหมดซอมบี้นะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรมากนะครับผมนะส่วนใหญ่นะครับถ้าหลักๆเลยคือส่วนใหญ่คนก็จะเน้น2อย่างนะครับ Buy Exercise ก็ Victory Bringer นะครับก็ในนี้มันมีไหมวะเนี่ยไม่ได้เห็นเลยเมื่อกี้มีไหมในนี้มีไหมขอดูหน่อย Victory Bringer เนี่ยคุณผู้ชมเล่น PVP แต่คุณผู้ชมต้องผ่านอันแรกก่อนนะย้ำนะครับว่าคุณผู้ชมต้องผ่านอันแรกก่อนนะครับถึงว่าคุณผู้ชมจะสามารถเปิดอันนี้ได้นะครับถือว่าฉายานี้ดีนะครับก็เป็นสาย PVP นะครับเห็นไหมก็จะเป็นในส่วนของสาย PVP นะครับคุณผู้ชมก็ลองมาเล่นกันดูนะครับถือว่าเป็นสายที่แบบว่าคุณผู้ชมน่าจะสนใจนะครับในส่วนของฉายาเนี่ยสำคัญไหมฉายาสำคัญนะครับสำคัญต่อการเล่นของเราสำคัญต่อในส่วนของการที่เราจะสามารถทำอย่างงู้ทำอย่างนี้ได้เยอะแยะเลยครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายแล้วกันของการเล่นเกมนี้นะครับฉายามีผลต่อการเล่นในเกมแล้วก็มีผลต่อ damage ในเกมค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับโอเคครับผมมาบอกในส่วนของฉายากันประมาณนี้เองแต่ที่จริงกับคุณผู้ชมรู้อยู่แล้วแต่หลายๆคนเนี่ยที่เป็นมือใหม่อ่ะเขาไม่รู้หรอกครับว่าไอ้ที่มันลอยบนหัวเนี่ยมันคืออะไรนะครับก็บอกกันประมาณนี้แล้วกันแล้วก็วิธีทำก็มาดูที่มนุษย์หัวลำโพงนะครับแล้วก็มีผลยังไงต่อเกมนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าผมใครต้องการจะเติมเกมหรือว่าใครต้องการจะดาวน์โหลดเกมยังไงนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปยังไงก็เติมผ่านหน้าเว็บปลอดภัยนะครับนะก็ลองกันดูนะครับผมก็ประมาณนี้กันสวัสดีครับ